นะครับ วันนี้ตัวถ่างประตู Nissan e25 นะครับผม อันนี้เป็นล้อโตๆต่างๆนะครับอ่ะเพื่อนๆมาชมงานก่อนเลยครับ ดูเนื้องานใกล้ๆกันก่อน นะฮะเดี๋ยวค่อยมาดูว่า เปิดปิดแล้วสไลด์ยังไงนะครับ นี่นะครับ Nissan e25 เป็นงานชุด kit สำเร็จรูปนะครับ จับแล้วก็ถอดเอาสลักตัวใหม่นี้ใส่เข้าไป แล้วก็ล็อกด้วยน็อตดึงอีกหนึ่งตัวผ่าประตูเข้าไปตามนี้นะครับเนี่ยสำเร็จแบบสวยๆนะครับ เดี๋ยวดูกันตอนปิดนะครับ ปิดแบบสะดวกง่ายๆนะครับผม สมบูรณ์แบบอีกหนึ่งผลงานนะครับ เปิดง่ายสะดวกนะฮะ ข้างใน นะฮะ มันแจ่มมากๆนะครับ ผลงานที่ดีเยี่ยมอีกหนึ่งชุดของ รถตู้นะครับทีมแฮนด์เมดจัดสร้างให้ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณครับ